และตอนนี้ค่ะ คือแบบว่ายังคบกับอ้ายเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นแม่น
อ่า
ๆคบ
แนวใดก็ยืนยันว่าจะคบกับอ้ายเพิ่นต่อไปแม่นบ่
แม่น คบต่อไปหั้นแหละ
แหน่ <laughs> คบต่อไป
<chuckles> เพราะว่า แม่น เพราะว่าแล้วแต่เพิ่นเว้า เพิ่น แล้วแต่เพิ่นมาได้ตอนใดก็ถือว่าโอเค เพิ่นเว้าว่าปีหน้ามา ปีหน้าก็ปีหน้า
โอ
เพิ่นมาได้ก็มาเลย
้
ก็มาเลยแหละแหละ
อืม
ตกลง โอเค แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็
สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพบกับสาวเปียงในมื้อนี้กับพา เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเดินทางมาหาเอื้อยใหญ่เพิ่นเนาะทุกคนเนาะโดยซึ่งมาตอนนี้สาวเปียงก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มาอัปเดตเรื่องราวต่างๆและก็มา เชื่อในมาต่างหน้าให้ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่ว่าเพิ่นก็ฝากความอ่าเป็นห่วงเป็นใยมาอะไรเนาะทุกคนเพราะว่าทางเอื้อยใหญ่ก็ยังอ่าบ่ได้เห็นตัวจริงอ้ายเพิ่นจักเทื่อเนาะดังนั้น เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็ถามเข้ามาว่าอ่าเอื้อยใหญ่เพิ่นมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์และก็แน่ใจบ่ว่าจะคบกับอ้ายเพิ่นต่อเนาะโดยเป็นแนวใดก็มีแต่ว่าไปฟังคำตอบจากปากเอื้อยใหญ่เพิ่นพู้นแหละเนาะว่าสิคบต่อหรือว่าจั่งใดหั้นแหละสิอ่าพัฒนาไปแบบใดเนาะเพราะว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาตัวบ่เห็นตัวจริงกันหั้นนะคุยผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ทางเอื้อยใหญ่นี่ก็ค่อนข้างว่าแบบบ่ค่อยแบบเจ้าจี้จุกจิกบ่ค่อยแบบว่าอ่าถามนู่นถามนี่เกี่ยวกับเรื่องของเพิ่นแน่เนาะก็อาจจะเป็นห่วงเป็นใยทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็บ่อยากให้ประวัติศาสตร์เนาะมันซ้ำรอยทุกคนเลยอยากให้เพิ่นได้พบฮักแท้อยากให้อ่าเพิ่นได้คู่ครองดีๆเนาะทุกคนโดยเป็นแนวใดก็ว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวเปียงให้เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจสาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดทางสาวเปียงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะโดยก็อาจสิเว้าผิดๆถูกๆแน่เนาะก็อ่าเจ็บหัวแน่อ่าเมื่อวานนี้ก็ได้ไปอ่าพระธาตุอิงฮังเอาแหละได้ไปพระธาตุพนมเนาะทุกคนเนาะเว้ากับผิด <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะที่ว่าได้ไปทุกคนเลยในที่นี่ก็คือไปเลยก็ตอนไปก็โอ้ยตื่นตาตื่นใจเนาะทุกคนเนาะแบบคือคือแบบว่าบ่เคยไปเนาะมันก็ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นไปหมดทุกอย่างไอ้ที่มันกลับมาบัดนี้เนาะกลับมาค่ะกลับมานี่หน้าตานี่แบบซีดหน้าตาเหลืองเบิดเนาะทุกคนอันเมาแดดแน่เมารถแน่เนาะทุกคนแบบว่ามันกรีดหั้นนะแบบมันแออัดเนาะคนหลายรถผัดหอมประมาณนี้ทุกคนเลยก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าสิแหละเมารถหน้าตาก็ซีดแล้วก็เหลืองมาตั้งแต่อยู่พุ่นพุ่นแหละก็ยังใครแต่ว่าเพิ่นรักษามาจนฮอดเรือนฮอดซานด้วยความปลอดภัยเนาะทุกคนเนาะอ่ะโอเคบ่เว้าหลายแย่ห่างเดี๋ยวเขาไปโอนไปลมกับเอื้อยใหญ่ก่อนก่อนเนาะสบายดี
สบายดี <laughs> โอ้ยมื้อนี้สเปียงสวยเด้อ
อ้ายยัง
อืม
มาย่องมือกล้องอีกเลยเนาะทุกคน
<laughs> เย็นสเปียงย่องอัน
เอ้ยใหญ่ก็งาม
ย่องอันไอ้ใหญ่ก่อนเด้เอาก็ย่องไปก่อนแหละ
แม่นบ่ เออโดย
อืม
อ่ะเป็นอะไรไปบุญมา
ปาโธมันแดดพี่น้องเอ้ย
อืม
แดดฮ้อนโดย
เหงาบ่
เงา
<laughs>
อืมแดดฮ้อนแดดฮ้อน
อืมไปกลับจักโมงจ้ะ
กลับกะประมาณเออนั่นบ่แปดพันแปดพันเนาะแปดสิบพันแล้วเนาะขอบคุณค่ะเอ้ยไปตอนไปฮอดก็ประมาณบ่ายๆ
อ๋อไปไปสวยบ่
ไปสวยติ
อืม
ของถารถติ
โอเค
พอดีฮอดพุ่นก็ประมาณอื้อประมาณเที่ยงนี่แหละพอดีเที่ยงไปกินข้าวข้าวเที่ยงเลยพอดีแดดดิ
เออ
แดดฮ้อน
แม่นแหละ
อืมเพราะว่าอันเพิ่นท่ารถ
ขี่รถตู้บ่
บ่ขี่รถโดยสารเขาหั้นแหละ
สองแถว
แม่นอัดกันไปแล้วก็นั่งอยู่หลุมเดี๋ยวมันเต็มอัดกันไปแล้วก็พอดีเจ็บท้องอันนี้
โอ้ อ้า
ของนั่งอยู่ในหลุมมันเต็มเด้คนเต็มหลายโพด
คนหลายเนาะแบบว่ามันแออัด
อืมแล้วกะว่าสิย่างบ่ได้แหละไปฮอดฝั่งนั้นเด้
อืม
อืม
มันขัดแข็งบ่
แม่นมันอันนี้เด้เจ็บป้าง
แต่ที่นี่ไปตอนไปฮอดตอนบ่ายเละได้เล่นจักชั่วโมงบัด
อ่า มันก็บ่ได้เล่นและมันก็บ่ได้เกี่ยวกันเนาะเพราะว่าเอื้อยตั้งใจไปไหว้พระอยู่แล้วก็บ่ได้มีไปหยังไปหรอกเพราะว่าเราเงินเราบ่ได้หลายปานนั้นเด้
อ๋อ อืม
ไปฮอดฝั่งนั้นแล้วก็ <coughs> ก็มีผู้ใจบุญเด้
อืม
มีมันมีผู้ใจบุญมีผู้ใจดีเพิ่นก็เพิ่นไปรอรับอยู่ในบ่อนท่าเรือหั้นเด้เพิ่นไปเลี้ยงข้าวแต่เป้าหมายเพิ่นน่ะมีอีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้รู้เป้าหมายเพิ่นเนาะ
อืม โดย
<laughs> ฝากบอกเด้อ
<laughs> โดย
<laughs> ฝากบอกเพิ่นว่าอย่า <laughs> เพิ่นเป้าหมายเพิ่นผิดหวังอะนะเพิ่นผิดหวังที่เพิ่นไปรออยู่ในเรือหั้นนะ
เอา
เอ อ <coughs> จักสิว่าจั่งใด
เป็นอะไรคือว่าผิดหวัง
ผิดหวังเพิ่นเพิ่นบ่เห็นผู้สาวเพิ่นบ่ก็เลยเพิ่นก็เลยชวนเอื้อยใหญ่ไปกินข้าวตามเบิ่ง
อืม
<laughs> แล้วเพิ่นก็เลี้ยงข้าวอะหมดประมาณสามร้อยกว่าบาทนั่นแหละก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเพิ่นเลี้ยงข้าวมื้อนั้นหั้นเด้
อืม โดย
อืม
บ่ได้นัดกับเพิ่นบ่นี่นะหรือว่านัดอยู่
ก็ ก็นัดอยู่เพราะว่าเพิ่นถามอันพอดีบอกเพิ่นว่าสิไปไหว้พระเพิ่นก็เลยรอเด้
อืม อืม
รออืม
<laughs>
<laughs> เพิ่นรอเด้
ก็เลยได้พ้อกัน
เออ
เอา
ได้พ้อกันแล้วก็ก็มื้อนั้นก็เนาะ
โดย
มื้อนั้นก็มีมีไดมีผู้อันนั้นมาเด้มาแหว่เด้
แม่อยู่เฮือนนี้
อืม ม
อ๋อ
ีอืม มี เอฟ ซี อันทั้งฝั่งไทยเพิ่นนั่นแหละก็มาแวะนะก็ดีใจก็ขอบใจหลายๆเด้อที่มาแวะเห็นเฮือนเห็นซานเด้
อ๋อ
ที่มาแวะหาสาวใหญ่
คือบ่เห็นออกคลิปซะ
บ่เพิ่นมาแวะลิ้นซื่อๆเพิ่นบ่ได้ลงคลิปจักนิดจักหน่อยเด้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพิ่นมาแวะลิ้นจักนิดจักหน่อยแล้วเพิ่นก็กลับ
<laughs> โดย
ก็ดีใจ
มาแบบ มาแบบส่วนตัวเนาะ
มาแบบมาแวะเบิ่ง
อื
มาแวะเบิ่งก็ดีใจเด้
ม ดีใจที่ว่าเพิ่นแวะเวียนมาเล่นนำเนาะ
โดยแวะเวียนมาลิ้นนำ
<laughs> อ่า
แต่ก็พอดีกลับไปนั่นก็เพิ่นก็เลี้ยงข้าวเด้
อื
อืมก็ขอบใจเพิ่นหลายๆ
ม <laughs>
แต่เพิ่นก็มีเป้าหมายของเพิ่นดอก
เอา
อืม
บ่แม่นเอื้อยใหญ่ติเนาะ
บ่เพิ่นก็มีเป้าหมายของเพิ่นอยู่ <laughs> แต่เอื้อยใหญ่ก็บอกไปเป็นความจริงเนาะเพราะว่าเอื้อยใหญ่บ่ได้มีหยังปิดบังเด้
เออยันว่า <laughs> เออ อืม
บอกแต่เพิ่นปิดบังหยังก็บ่ฮู้จักเพิ่นแหล้ว
บ่
<laughs> แต่ว่าก็ดีใจหั้นนะ ดีใจที่เราได้บอกความจริงเนาะ
โดย
ความจริงไปก็บ่ได้ไหว้พระนำกันเพิ่นนี่เพิ่นบ่ เพิ่นอาจจะร้อนมั้งเพิ่นร้อนก็เลยบ่ได้ไหว้พระนำกัน
อืม
ก็ ก็ดีใจที่แบบว่าเพิ่นรับไปกินข้าวแหน่เด้เลี้ยงข้าวแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย ไปแต่เอื้อยใหญ่น่ะบ่
เบิดไปสามร้อยกว่าบาทโดย
ไปแต่เอื้อยใหญ่บ่หรือว่ามีไผไปนำ
ก็ กับลูกเด้
อ
ก็หลายคนแล้วคนือื่นน่ะแต่ว่าเราสิไปกับลูกเราเพราะว่า
ม อืม
มันมันมันยากเด้ถ้าไปกับคนอื่นหลายคนมัน บางทีคนเรามันบ่คือกันเด้
มักบ่คือกัน
บางทีมักไปแหว่บ่นั่นบ่นี่เด้แต่คือเอื้อยใหญ่ไปนี่เฉพาะกับลูกเพราะว่าสิไปวัดอย่างเดียวเด้
อ๋อ อืม
คือไปขอพรไปอิหยังแหละทำบุญ
<laughs>
<laughs> ก็คือตั้งใจไปแบบนั้นเด้เราสิไปกับหมู่กับหยังมันสิยากเขา
เออ
เพราะว่าบางคนเขาก็จะไปซื้อเครื่องเนาะ
อืมแม่นแม่น
อ่า ส่วนหลายเขาไปเขาจะไปซื้อเครื่องโลดแต่สิไปกินนั่นกินนี่เด้
โดย
แต่เอื้อยใหญ่เป้าหมายเอื้อยใหญ่ไปก็คือสิไปวัดอย่างเดียว ก็คือสิไปขอพรคือสิไปกราบพระธาตุเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ ความตั้งใจเนาะนะ
อ่าคือสิไปขออโหสิกรรมอยู่ในวัดอยู่ในนั้นเราตั้งใจไปอย่างเดียวเลยหั้นนะก็คือ
อืม
บ่ได้มีอย่างอื่นนะนะก็คือเราไปก็คือทำบุญคือต้องการทำส่วนนั้นจบแล้วก็คือกินบัดนี้ออกมาก็ซื้อกินตามทางแล้วก็คือออกมาเลยเด้
อืม
คนอื่นเขาก็จะไปก็มีจุดประสงค์ของเขาไปซื้อเครื่องซื้อหยังหลายอย่างมันสิไปนำกันยาก
สองพันไป
อืม
อ่าสองหน่วยห้าพัน
ก็เราเลือกสองพัน
<laughs> แต่ว่า พากัน พากันมากับลูกค่ะเด้ลูกก็เมื่อยมันแดดร้อนร้อนแดดร้อนแบบเพื่อเฮาสิ
อืม
สิกราบสิวนสิหยังแล้วค่ะเด้
อืม วนสามรอบนะบ่
ก็ หึ
วนสามรอบบ่
สามรอบหั่นแหละบนบนพระธาตุค่ะเด้
อืม
เพราะว่าเฮาไปแล้วกันแล้วก็มาเมื่อวานยังเมื่อยอยู่เด้ยังสลบเป็ดอยู่
<laughs> เออ เอ้าอ้ายเพิ่นบ่ได้มารับบ่
อ้ายผู้คบหะ
แม่น
อืม
<laughs>
เพิ่นสิรับจั่งใดเพิ่นสิยังบ่ทันได้เจอกัน
เพิ่น อ๋อยันว่าแบบมาหากันอยู่บุญหยังเนี่ย
โอ๊ยยังเพิ่น
อ๋อ
นัดกันประมาณปีหน้า
ว่าแต่
ปีหน้าพู้นใดเขาว่าก็รอทางนี้ก็บ่สิเป็นหยัง
อาโดยโดย <laughs>
เพิ่นว่าเพิ่นนัดปีหน้าพู้นใดเพิ่นจั่งสิมา เพิ่นจั่งสิให้เห็นเพิ่นใด
เอ้าคนนี้คือดนเนาะเขาโอเคอยู่บ่เลย
โอเค
อ้าว
<laughs> เฮาทางเฮานี่โอเคเบิดเพิ่นสิมาไวก็ดีมาดนก็ดี
อืม
แต่ทางเพิ่นเพิ่นอาจจะมีความยุ่งยากมั้งแล้วก็บางทีก็เพิ่นก็ยังเวียกยังงานเพิ่นเด้เพิ่นยังมาบ่ได้เด้เพิ่นก็ยังบ่มา
อืม และ และตอนนี้ค่ะคือแบบว่ายังคบกับอ้ายเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นครบ
อาแนวใดก็ยืนยันว่าจะคบกับอ้ายเพิ่นต่อไปแม่นบ่
แม่นคบต่อไปหั้นแหละ
แหน่ <laughs> คบต่อไป
<laughs> เพราะว่า แม่นเพราะว่าแล้วแต่เพิ่นเว้าเพิ่นแล้วแต่เพิ่นมาได้ตอนใดก็ถือว่าโอเคเพิ่นเว้าว่าปีหน้ามาปีหน้าก็ปีหน้า
<laughs> อ๋อ
เพิ่นมาได้ก็มาเลยก็มาเลยแหละแหละ
อืม
ตกลงโอเค แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งไปแล้วเพิ่นก็อยากเบิ่งเราบ่จัก
โอ้แม่นๆ
อืมเพิ่นก็อยากเบิ่งว่า อ่า อยู่ในนี้นะเพิ่นว่าคิดว่าสิเลือกเพิ่นบ่หั้นเด้เพิ่นก็เบิ่งหั้นเด้อืมแต่บ่ต้องเบิ่งดอกก็เลือกอยู่ดีแหละ
อืม
<laughs>
<laughs> อา
บางทีไปเบิ่งคลิปเด้ไปเบิ่งคลิปว่าเพิ่นเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง
โดย อือฮึ
ว่าสิเลือกเพิ่นบ่ก็เลือกเพิ่นแล้วเด้เลือกคบแล้วเด้
<laughs> เท่าแต่ว่ายังบ่ได้เปิดชื่อเนาะ
ยังบ่เปิดแล้วเพิ่นยังดนเด้จั่งมา
เปิดเผยชื่อเนาะ อืม
เนาะเฒ่าเปี้ยง บางทีเพิ่นยังดนมาเพิ่นคันเปิดไปเพิ่นยังบ่รู้จักได้เนาะบัดนี้เนาะแม่นบ่ล่ะ
โดย อื ม
เดี๋ยวนี้ใครแหน่เผื่อจะมาถามว่าไกลหรือบ่หั้นนะใครแหน่เนาะ
<laughs> ยังตั้งปีหนึ่งแม่นบ่
<laughs> ยังตั้งปีหนึ่งเพิ่นมันสิบ่รู้จักได้เนาะบางทีจักเพิ่น
<laughs>
มาแท้บ่หรือบ่มาเด้ซะยังเป็นปีพู้
อ๋อ โดยโดย
ทางเราน่ะ
<coughs>
แต่ทางเอื้อยใหญ่ก็ว่าบ่โดนเนาะ
อืม
แต่บางคนก็ว่าโดน
โดยแล้วเป็นแนวใดอะของขวัญที่ว่าเพิ่นมอบให้ในมื้อนั้นมักอยู่บ่
อ่านี่บ่
ทั้งอันนี้แล้วก็ดอกไม้หั้นแหละเนาะ
จ้า กูมักแหละดอกเงิน
<laughs> เห็นอุ้มไปอุ้มมา <laughs> โอ๊ยว่า
จนบ่มีบ่อนวางอันดีใจ
<laughs> พอได้หัว
ดีใจ อืมเอาไปล้างถ้วยนำเอาไปนอนนำ
พอได้หัวนำเอื้อยใหญ่
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปไปนอนนำ เอาไปล้างถ้วยเขาว่าว่าโอ๊ยก็สิเป็นบ้าไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้ของได้ของแบบว่าแปลกๆเนาะดีใจเด้
<laughs> อืมดอกไม้ก็อุ้มไปล้างถ้วยนำ
อืมอยู่บ่
เออปัดกวาดเรือนก็เอาไปนำ
อืมนำไปนำเด้ดีใจแล้วก็โชว์นี่พร้อมโชว์พร้อมอืมบางคนเขาก็เขาก็เห็นเขาก็ท้วงแล้วโมงปลอมบ่เขาเอิ้น
อื ม <laughs> ตามใจอีกแล้ว
อันกันก็ว่าได้มงปลอมมาบ่อืมนะก็ว่านะ
อืม อืมโดย
อืม <laughs> บางคน <laughs>
<laughs>
บางคนนะมันคนตลกหั้นนะบ่ได้คิดหยังหลายเพราะว่าเอ้ยเป็นแบบอยากให้เขาอยากให้ตลกกับเขาหั้นนะ
อืม อืม
อืมเขาก็ว่ามงปลอมมันก็แล้วแต่เขาว่าแหละ <laughs> บางทีก็ถามว่าเจ้าได้บ่เขาว่าบางคนก็บ่งามนะบ่งามแหละเจ้าว่าของข้อย
เออ
อืมคนละคนกัน
<laughs>
<laughs> กันให้เอาบ่เอาแหละเนี่ย
เอ้า
อืม
มักบ่คือกันเนาะ
เอออาเพิ่นก็ <laughs> เขาสิบ่เอิ้นแล้วบัดนี้เขานะ
<laughs>
เอออย่าเว้าวันนี้นี่คันได้ใส่หยังก็เขาสิคิดว่าเป็นของจริงหมดแหละเดี๋ยวนี้เขาบ่โทษหรอกปลอม เขาว่าเจ้านะ
อ๋อ
ใส่หยังก็คือทั้งปลอมหรือบ่ปลอมก็คือเบิดหั้นแหละเขาว่า <laughs> ใส่ตัวแท้ก็คือใส่ตัวปลอมก็คือหั้นแหละ
<laughs> อืม
เดี๋ยวว่ามีทั้งตัวแท้ตัวปลอมหั้นแหละ
โดย
ของว่า
มันก็ อ่า สิว่าแหน่ คืบหน้าไปฮอดไสแล้วซะ
บางคน ฮะ
คืบหน้าไปฮอดไสแล้ว เจ้ากับอ้ายเพิ่น
ก็เรื่อยๆเด้ก็คุยเรื่อยๆปกติอยู่เรื่อยๆมื้อละนิดมื้อละหน่อยไปเรื่อยๆหั้นแหละ
อืม เพิ่มขึ้นมื้อละจักเปอร์เซ็นต์
อืม
ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์บ่
<laughs> ยังดนเด้
<laughs>
ยังเป็นปีพู้นเด้แต่ว่าทางนี้บ่เป็นหยังแล้วก็เต็มร้อยโอเคหั้นแหละก็ถือว่าก็ถือว่าสมมุติว่า
เออ อ๋อ อืม
<coughs> เพิ่นเพิ่นบ่มาเนาะเพิ่นตั๋วเนาะหรือใดก็ก็บ่ได้เป็นหยังก็โอเคเราก็เผื่อใจไว้อยู่เด้บ่เป็นหยัง
โดย เผื่อบ่
อืม
แน่ใจ
อืมก็เลย <laughs> อกหักแล้วก็ใหม่อย่ามันนั่นเด้ก็เพิ่นหลอกเราก็
<laughs> อืม
ก็อย่าเราสบายแล้วพอหลอก <laughs> หลอกให้เราสบาย
ใน โดย ในใจนี่แบบว่าบ่ได้อยากให้เพิ่นมาไวกว่าหั้นบ่
ก็อยากได้ในใจก็อยากแต่เพิ่นมีเวียกของเพิ่นเด้
อืม อืม
เพิ่นมีเวียกของเพิ่นในใจก็อยากให้มาแหล้วเนาะ สามสี่ เดือนก็มาได้แล้วเนาะ
อืม แม่น
อืม สามสี่ เดือนก็มาเบิ่งใจกันได้
ๆ แม่นแหละ
แต่ว่าเพิ่นมีธุระของเพิ่นมีเวียกของเพิ่นเราต้องเข้าใจเพิ่นเด้
อืม
อืมแต่ทางเพิ่นก็โอเคแน่นอนเด้
<laughs>
ก็ว่าหือคันเพิ่นสิไปๆมาๆได้ก็ประมาณเกษียณพู้นแหละ
อืม
อืมเพิ่นจะไปๆมาๆได้
ก็ต้อง อ่า รออย่างเดียวเนาะ
แม่นก็เกษียณก็อีกบ่โดนตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบห้าบ่
อืมแม่น
อีกสี่ห้าปีก็เกษียณแล้วเดะ
ๆ โดย
อืม
แล้วบัดนี้หั้น ถ้าว่าได้แบบเป็นคู่กันอีหลีหั้น ทางเพิ่นสิมาอยู่นำแบบซี้บ่
แม่นก็ไปๆมาๆ
โอ้ เที่ยวเอา
อืมแต่ทางเพิ่นสิมาอยู่นำเลยบ่เพราะว่าเพิ่นบ่มีภาระเพิ่นว่า
อืม
แต่อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นเด้อ
อืม <laughs>
เออ แต่ว่าเพิ่นเว้าเนาะ
โดย
เออ ทางเราก็ยังบ่ทันได้เห็น แล้วก็ทางเพิ่นก็เป็นคนเว้าเนาะ
โอ้
อ่า จักว่าจักกี่เปอร์เซ็นต์ตัวเพิ่นเว้าหั้นเนาะ
<clears throat> แม่นแม่น
ทางนี้ก็บ่ได้รู้คือกัน
แม่น อืม
แต่ว่าคือคือเรานี่ก็คันเพิ่นมาบ่ได้เราก็ไปๆมาๆได้
โอ
ความหมายก็คือบ่ได้ไปอยู่นำเพิ่นว่านี้ซะ
้ อ้อ
เออบ่ได้ไปก็คือส่วนใหญ่บ่ไปอยู่แล้ว เอาผู้ใดก็
ๆอืมบ่เปลี่ยนใจ
ไป แม่นบ่เปลี่ยนใจไปอยู่นำอยู่แล้ว
อืม <chuckles>
<laughs> คืออยู่ทางนี้คือเก่า อืม
เออแต่ให้ไปเล่นไปเที่ยวด้ำอ่าเดือนด้ำใดนี่ไปบ่
แม่น เราไป เราไปเล่นจักเล็กจักน้อย
อ๋อ
เพราะว่าก็คนที่เราเลือกไว้ก็อยู่ประมาณนี้เด้
โอ้โดยแม่นๆ
แม่นบ่แหละ อยู่ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณแบบนี้ก็คือ อยู่เราเลือกไว้อะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าต้องดูแลเราก็ได้อีกก็ประมาณนี้คือกันหั้นนะ อืมแล้วก็ความแข็งแรงก็ประมาณนี้คือกันนะ
อืม โดย
อืมบ่แม่นว่าประมาณนี้เพิ่นสิบ่มีหยังหั้นนะเพราะว่าสิมาหาเราสิมาอยู่ทางเราเพิ่นเราสิหาหยังเลี้ยงเพิ่นเนาะ
อืม
ถ้าเพิ่นเลี้ยงเราบ่ได้หั้นนะแต่อันนี้ก็คือแบบว่า
แม่น แม่น
ทางเพิ่นต้องแบบว่า ดูแลเราได้หั้นนะ อืมแล้วเราก็คอยดูแลเพิ่นไปอย่างอื่นอีกหั้นนะว่านี้ซะ
อืม โดย
อืม
แล้วอ่าทางทางเอื้อยใหญ่เว้าว่าเพิ่นนี่บ่มีภาระนี่หมายความว่าบ่มีไผเลยบ่มีตัวคนเดียวหรือจั่งใด
แม่น คือเพิ่นเว้าจั่งซั้น
พ่อแม่พ่อแม่เพิ่นก็บ่อยู่จั่งซี้ถามอยู่บ่
อืม พ่อแม่บ่ พ่อแม่นี่ก็คือ เพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยบอกอยู่หั้นแหละ แต่ว่ายังบ่ทันจำ
<laughs> ควรสิดีใจหรือสิเสียใจเด้อ้ายเพิ่นนี่เนาะ <chuckles>
เพิ่นหัวแล้วน่ะเพิ่น <laughs> เพิ่นเว้ามาแล้วก็ลืม ลืมแล้วอะ
เออ
แล้วไปถามว่าจะลืมเพิ่นบ่ ลืมเป็นคนขี้ลืมไวหั้นเดะ
<laughs> เออ
แต่เพิ่นบอกแต่ว่าบ่ได้ยากหั้นนะบ่ได้มีภาระก็ยังบ่ทันได้ถามหยังหลาย
อืม โดย
อืม บางทีบางทีคุยกันนี่แป๊บเดียวนะ
อ้าว
ส่วนหลายบ่ได้ค่อยคุยกันหลายเลย
เป็นจั่งใดบ่ค่อยว่าง
เพิ่นบ่ค่อยว่าง
เออเพิ่นบ่ว่างเอง
อืม เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นต้องไปเวียกเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นก็เวียกเพิ่นเพิ่นว่า
อืม แต่อ่าเอื้อยใหญ่บ่ได้คิดบ่ว่าแบบว่าเพิ่นมีอาจจะมีคนนั้นคนนี้อยู่บ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นจั่งบ่มีเวลาคุยกับเรา
ตามหลังฮะ ก็มีหั้นแหละไผสิบ่คิดก็มีเอ่อมีคิดนิดๆอยู่
คิดบ่
<laughs> แต่ว่าเขาเขาเว้ามาแบบนั้น
<laughs> ก็อยากลองเปิดใจเชื่อก่อนบ่
อาเชื่อเขาเว้ามาแบบนั้นก็ก็รอตามที่เขาว่าแหละ
เออ อืม
รอตามที่เขาว่าแหละ คนเราก็มีคิดแต่ว่าเราก็บ่ได้จุกจิกหยังหลายเดะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีหรือบ่มีก็เพิ่นเว้ามาแบบนี้ก็เชื่อเพิ่นไปก่อน
อืม
อืม
<chuckles>
เชื่อคันว่าเราอกหักมื้อหน้าก็ก็ดีใจเพิ่นมาหลอกอีกอะ
อา เอาอีกแล้ว <chuckles>
แน่ แต่ว่าก็เพิ่นก็คือสิบ่หลอกหั้นแหละ
หวังว่าอย่างนั้นเนาะ
อืม แต่ว่าเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็ยังบอกไว้เบิดบ่ได้หั้นนะว่านี้ซะ
อืม
เพราะว่ามันยังอีกโดนเด้เพิ่นก็สิบอกเบิดบ่ได้เนาะ
โดย อืม แม่นๆ
บางทีเพิ่นยังมีอิหยังภาระของเพิ่นอีกหั้นเด้ก็เราก็ยังบ่ทันก้าวก่ายในชีวิตเพิ่นเนาะหลายเกินไปเนาะ
คือ คือปีหนึ่งนี่หาสิมาเบิ่งโต แต่บ่ทันเว้าเรื่อง อ่า แต่งเรื่องขอ
อืม
ประมาณนี้บ่ หรือว่าปีหนึ่งนี่มาเฮ็ดหยัง
อันนี้ อันนี้ก็ต้องลบไปอีกก่อนเด้อ
<laughs>
อันนี้ยังก็ขบยังบ่ทันได้รู้เรื่องเลย
เออ
เนาะ
ย้านว่าอีกปีหนึ่งนี่ข้อยจะไปแบบเบิ่งตัวจริงเด้อ ประมาณนี้
โอ้ยสะเปียกก็ถามไวนี่ยังดนอะไรไหน
หรือบ่ <laughs>
ยังดนอะไรอันนี้ก็
โอ้
ฮะ
มันต้องมีความหวังแหละเนาะ
ถามไว้เลยบอกอืม
อีก เอ้าอีกปีหนึ่งนี่เพิ่นสิมาเฮ็ดหยัง เพิ่นสิมาเบิ่งตัวจริงล้าล้าบ่หรือว่าจั่งใด หรือว่าสิมาขอมาแต่งเลย
อื
อ่าคนเราก็ต้องแบบมีเป้าหมายเนาะ
ม
เราก็อยากรู้
อืม
อืม คุยไป คุยไปเรื่อยๆอีกปีหนึ่งเด้อ อีกปีหนึ่งเลยนี่ อีกปีหนึ่งสิเฮ็ดหยัง ไผก็อยากรู้
เนาะ เออไผก็อยากรู้เนาะ
เออแม่น
เพิ่นเพิ่นบอกว่า แบบให้รอเพิ่นอีกปีหนึ่งแบบว่านี้น่ะความหมายก็คืออีกปีหนึ่งเพิ่นมาเนาะ
อืม โดย
เพิ่นมาแล้วก็เพิ่นสิเพิ่นก็สิให้เห็นเบิดแบบ เปิดเผยทุกอย่างหั้นแหละ
อื
อืม เปิดเผยทุกอย่างว่า
ม
เพิ่นนี่โสดบ่อิหยังบ่หั้นนะ
อืม
เออ ตัวนี้นะคือแบบเปิดเผยทุกอย่างหั้นนะ
อืม
แต่ตอนนี้เพิ่นยังบ่เปิดเผยหั้นนะเราบ่ได้เห็นเด้
โดย
ก็คือเปิดเผยทุกอย่างก็คือหมั้นหมายได้หั้นนะวันนี้ซะ
อืม
อืม ก็คือเอาได้ละมั้งประมาณนี้มั้ง
เออ
อื
<laughs> เพิ่นยังบ่มั่นใจเด้เนาะทุกคน <laughs> เพิ่นก็แอบคิดอยู่
ม <laughs> เพิ่นก็แอบคิดอยู่หั้นแหละ
อา
เออแอบคิดแต่เพราะว่าเฮาทางเฮานี่รอแต่เพิ่นโทรมาเด้ซะ
น่ะ <laughs> โทรไปบ่ได้บ่
<laughs> โทรไปก็ได้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ว่างแล้วเพิ่นสิบ่รับเด้
โอ้
อืม
เอาแล้วเนาะ
เพิ่นว่าบ่ว่าง
อืม
อืม
<laughs> ก็ขอให้เป็นคือเพิ่นเว้าก็แล้วกัน คาเวียกคางานก็แล้วกันเนาะ
แม่น
อย่าคาอย่างอื่น
แม่นเพราะว่าทางนี้ก็บ่ได้บ่ได้บ่คิดหยังหลายนะแม่ก็มีแต่ว่าเพิ่นว่างแล้วก็อย่าหั้นนะนะแบบนี้นะ
ทึเทื่อนี้หาบ่ได้ค่อยค่อนข้างว่าซีเรียสบ่คันแบบ
บ่ได้ซีเรียสถ้าว่าเจอมาก็รับได้แบบนี้นะ
อืม ทำใจไว้นำ
ทำใจไว้นำ
<laughs>
<laughs> เผื่อ
จั่งพ้อดอกเนาะทุกคน
เผื่อใจไว้นะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่เว้าหลายเราก็บ่ได้ถามเด้
อืม
ว่าง่ายๆซะก็นี่ทางนี้ก็คือมีทั้งสองเพิ่นถามมาได้นี่นะคะ
แม่น
อืม
คือแบบว่าเราให้เวลาเพิ่นปีหนึ่ง แล้วถ้าว่ามื้อ มื้อที่ว่าฮอดครบปีแล้วนี่ ทางเพิ่นนี่ยังแบบบ่ชัดเจนแล้วก็บ่เฮ็ดหยัง
อืม
เอื้อยใหญ่ก็สิคบต่ออยู่บ่
ก็อ่าถ้าว่าบ่ชัดเจนก็สิบ่ ก็เพิ่นแบบว่าถ้าเพิ่นยังอยู่ข้างๆนี่ซะก็ไปต่อ
อืมบ่อยากแบบได้ความชัดเจนบ่ซะแบบว่าเราก็อยากมีเป็นของเราอยากมีเป็นโตเป็นตนประมาณนี้ถ้าว่าจะคบไปเรื่อยๆนี่ถ้าว่าเพิ่นตั๋วเราเนาะเราก็อาจจะเสียเวลา
อืม อื
อ่าอายุเรามันก็สิเพิ่มขึ้นเด้ประมาณนี้เออ
ม อืมๆๆแม่นเนาะ
<laughs>
เออเดี๋ยวสิถาม <laughs> เพราะว่าเมื่อเพิ่นนัดน่ะเพิ่นว่าประมาณแบบปีหนึ่งเลยคือสิให้คำตอบ
อืม
อืม แบบ แบบให้คำตอบเบิดแบบถ้ามาเห็นเห็นกันหั้นนะ
<coughs> โดย
มื้อเห็นมื้อหยังแล้วจั่งสิให้คำตอบมื้อนั้นแต่ว่าตอนนี้เห็นการกระทำไปก่อนว่ามักหั้นนะ
อ๋ออ้อ
โอเคแล้วเราก็แบบว่าคบกับเพิ่นน่ะแนวมันซะ
ๆอืมมีแต่ว่าลองมันก่อนปีหนึ่งเนาะ
แต่ว่า แม่นรอเบิ่งก่อนปีหนึ่งคันถ้าว่าฮอดบ่ฮอดผู้นั้นก็จั่งสิว่ากันใหม่ว่ามันสิไปต่อบ่หรือสิพอส่ำนี้เนาะ
เออ <laughs> โดย
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นปีหนึ่งอะถ้าเราบ่ได้เห็นอันนั้นอย่างอื่นเราก็บ่แน่ใจเนาะ
แม่นแหละ
อืมเพราะว่าเราอยากเห็นแบบว่าเห็นเบิดหั้นนะตัวนั้นหั้นนะแต่ว่าเป็นปีหนึ่งเพิ่นเพิ่นจั่งสิได้เห็นเด้
อืม อืมก็
อืม
ก็บ่ไวก็บ่ช้าเดะมันก็โอ้ <laughs> คันคิดว่าไวก็ไวคันคิดว่าช้าก็ช้าเดะ
แม่น
ปีหนึ่ง
อืม
สิบสองเดือนเนาะทุกคน
<coughs> แม่นปีหน้าพู้นใดเป็นสิบสองเดือนพู้
โอ้ตะสุดยอด <laughs> คือหลายๆคนก็นับถือในอ่าใจของเอื้อยใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นก็ให้โอกาสว่าซั่นซะ
<laughs> แม่น เพราะว่าเราให้โอกาสเพิ่นแล้วเด้เพิ่นก็เว้าว่าทางแบบว่าอันเพิ่นขอโอกาสเด้ขอโอกาสแล้วก็พอดีเอื้อยใหญ่บอกว่าให้โอกาสเนาะ
โดย โดย
ก็คือให้โอกาสแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดโอกาสนี้ให้ดีที่สุดหั้นนะ
โดย
ดีที่สุดภายในหนึ่งปีก็ถือว่าโอเคค่ะมาเจอกันก็ถือว่ารู้จักเบิดผลเบิดทุกอย่างอะนะว่าซะ
อืม
มาเจอต่อหน้ากันแล้วก็สิได้ผลทุกรู้หมดทุกอย่างอะนะวันนี้ซะ
อืม
อืมแต่ตอนนี้ก็ให้รู้แบบการกระทำเห็นการกระทำไปก่อน
โดย
<laughs> อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ถามเลยได้นี่นะอันนี้เพิ่นถามมาก็เลยสิไปเดี๋ยวสิไปลองถามเบิ่งว่า <laughs> บางที เอฟซี
<laughs>
ให้เนาะข้อคิดมาเด้เราก็ไปถามใหม่เนาะบางทีเพิ่นก็ให้มาก็ก็มี
แม่น แม่นๆ
เอฟ ซี คิดมาข้อคิดมาว่าย้านโดนหลอกโดนต้มหั้นเด้
แม่น
อืมถ้าว่าต้มให้รวยนี่ก็ยอมอยู่เด้ก็เลยบอกกัน
อืม
<laughs> ต้มให้รวยต้มให้สบายนี่ต้มใช้หนี้ใช้สินเด้ก็
ยอมแม่นบ่
ยอมให้เพิ่นต้มซะอาเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาต้มเรานี่ก็ต้มแต่อย่างอื่นเด้
นั่นแหละ อืม
<coughs> เพราะว่ากระโตเพิ่นยังทันมาเดะซะเนาะ
โดยอ่ะ
นั่นแหละ
โอเคเนาะมีแต่ว่าอ่าลุ้นกันแล้วก็ลุ้นกันต่อไปแล้วก็มาอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
แม่นเราก็นั่นแหละเราจั่งบ่บ่บ่มั่นใจเด้
อ่า อืม
บ่มั่นใจเพราะว่าสิถามว่าหยุดปานนี้บ่ก็มันก็สิหยุดบ่ได้แล้วเพราะว่าเรายังนัดโดนเนาะ
อืม
อ่าเรายังนัดเป็นปีพู้นเด้
โดย
ทางเอื้อยใหญ่นี่ก็ก็มีอยู่นิดหนึ่งเนาะอืม
<laughs>
แต่ก็บ่อยากจุกจิกหลายเพิ่นว่าส่ำนั้นก็เออโอเค
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าได้ก็คือได้หั้นนะเพิ่นว่าเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดได้หั้นนะ
โดย โดย
อืมตามที่เราแบบว่าคาดหวังไว้เนาะประมาณนั้นประมาณนั้นเด้
โดย ฮะ
อืมแต่บัดนี้นะเพิ่นก็
<laughs>
ตอบมาว่าได้นะ
โดย
แต่ว่าบ่บ่ได้ตอบซื่อๆแต่ให้เห็นการกระทำไปนำ
อืม
อืมทางเพิ่นน่ะ
ก็เลยแบบรู้สึกว่ามั่นใจแน่เนาะ
อืมมั่นใจแน่
อืม <laughs> อิหยังวะ แบบว่าตัวนี้หาการกระทำเพิ่นเฮ็ดอยู่แต่ว่าความหมายหยังตัวตนนี่ยังบ่ทันรู้หยังจักอย่างเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวตนยังบ่ได้ชัดเจนแต่การกระทำน่ะมาแล้วทีละนิดทีละนิดแล้ว
อืม ฮะ โอ้แต่ว่าได้เห็นแต่หน้าเนาะวิดีโอคอลกันแม่นบ่
แม่นเห็นแต่เห็นแต่เห็นแต่หน้าก็ก็เห็นบนจุดใดก็อยู่จุดนั้นเด้
อ๋อ เอาแล้ว <laughs> หมายความว่าได้เห็นบ่จุดใดก็อยู่จุดนั้น
ฮะ อ้าวก็เห็นอยู่
ให้เห็นแต่หม้องเก่า
เออเห็นอยู่บางทีก็ยังบ่ได้เห็นว่าการทำงานของเราเนี่ยยังบ่ทันได้เห็นคักชัดเจนแบบนี้นะ
อ๋อ อ้อๆ
อืม
แต่บ่แม่นแบบสายเหลืองติเนาะ
บ่บ่แม่น
อ๋อโดย <laughs> อยู่หม้องเก่าเนาะทุกคนคิดหลายได้นี่
<laughs>
<laughs>
แต่บ่แม่นสายเหลือง
เอ้ยใหญ่เว้าให้คิดเนาะ
เออ
อืม
บ่แม่นบ่แม่นสายเหลืองแน่นอน
โดยโดย
อืมแต่ว่าแต่สายอย่างอื่นนี่บ่รู้เด้อ
<laughs> โดย
แต่เราก็บ่ได้จุกจิกหลายก็ยอมรับแด่ยอมรับว่าก็คือแบบคนที่แบบว่าใหญ่บอกไปก็คือคบก็คือคบเนาะแบบนี้นะก็คือเสียใจก็บอกว่าเสียใจเด้
อื ม อืม โดย
ตามที่เพิ่นเว้าไว้ให้นะประมาณนี้แหละ
โดยอ่ะโอเคเนาะทุกคนเนาะก็โอลมกับเอื้อยใหญ่เพิ่นก็เป็นเวลาดนก็มีแต่ว่าสิได้ขอตัวจบคลิปไว้หั้นแหละเนาะมีหยังก็สิมาถ่ายทำให้อ่า
ค่ะ
เอฟ ซีติดตามไปนำกัน
อืมถ้าว่าเอฟ ซี มีข้อคิดเห็นจั่งใดก็มาถามมานั่นเนาะถามได้ใหม่ได้แบบแนะนำเออแนะนำ
อืมแนะนำ แลกเปลี่ยนกันเนาะ
ให้เราไปถามให้
<laughs>
จะได้ลองไปถามเบิ่ง
โดยโดย
เออว่าเป็นหยังอันนี้ <laughs> บางทีอ้ายใหญ่ก็ยัง
<laughs> คิดบ่ทันบ่
บ่ อืมบางทีเราก็บ่ได้สนใจหยังหลายเด้
อ๋อ
ก็คือแบบว่าบ่ได้หลายแบบว่าเพิ่นว่าโอเคก็โอเคหั้นนะ
อืม
บ่ได้ยุ่งหลายแบบนี้นะอืมเพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้เห็นกันเด้
อืม โดย
หนึ่งมาก็ยังเราก็นั่นเนาะว่านี้ซะ
อืม
แล้วเพิ่นก็ตามที่เพิ่นบอกไว้อีกหั้นนะ
โดยอ่ะโอเคเนาะมีแต่ว่า อ่าสิขอตัวโจะหั้นแหละ <laughs> แฮ่งเว้าแฮ่งยาวเลยเพราะว่าเว้าเพลินกับเว้าเว้ากับเอื้อยใหญ่เพิ่นเนาะทุกคนเนาะอ่าก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อเอื้อยใหญ
จ้าสบาย่ดี